สวัสดีนะคะ วันนี้พี่ซาร่ากับพี่เฉินนะคะ พาดูที่ไหน ยิ้มหน่อยค่ะ ไม่ได้ยินนะคะ เพราะว่าโดนเสียงดัง วันนี้นะคะเราสองคนก็มาอยู่กันที่ ตำบลอะไรนะคะ
ตำบลทะเลบก
อำเภอ
สระกระโจม เฮ้ย
ไม่ใช่อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ที่เขาพูดผิดว่าสระกระโจมนะคะเพราะว่าที่นี่อยู่ห่างจากสระกระโจมนะคะ แค่ประมาณ3 กิโลเมตรเท่านั้น ตอนนี้เรากำลังพาทุกคนนะคะ กำลังเก็บภาพมุมสูงให้ทุกๆคนดูนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะก็เนื้อที่25 ไร่ แต่ว่าราคาขายเร้าใจมากๆเร้าใจจริงๆราคาส่งเลย ราคาเนี่ยไม่ถึง 200,000 บาท 200,000 เนี่ยคือมีทอนนะคะสามารถที่จะคุยมาต่อรองราคากันได้ และ secret จุดเด่นสำคัญของที่ดินแปลงนี้ก็คือ ติดถนน3ด้านด้วยกันนะคะ ด้านหน้าจะเป็นถนนลาดยางนะคะ ที่ขับ ออก อนุสรณ์ดอนเจดีย์ได้ แล้วก็สามารถที่จะออก สระกระโจมได้นะคะ ก็ติดลาดยางเลยติดลาดยางยาวด้วยนะคะประมาณ60 เมตร จริงๆถ้าเกิดว่าไม่มีสถานที่ราชการนะคะน่าจะเป็นสถานที่ราชการ น่าจะหน่วยงานของอบต.สักอะไรสักอย่างนะคะพี่ซาร่าไม่แน่ใจเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะแจ้งข้อมูลในคลิปเต็มนะคะสามารถดูได้ ก็น่าจะกว้างติดถนนประมาณ100 เมตรเลยทีเดียว ส่วนคอนกรีตนะคะ คอนกรีตด้านข้างก็ยาวมากๆนะคะติดคอนกรีตเนี่ยยาว340 เมตรเลยค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะติดคอนกรีต340 เมตรค่ะเกือบ500 เมตรเลยก็คือขับยาวๆมาเลยแล้วก็ที่ของเรานะคะก็ ติดลาดยางขับเข้ามา340 เมตร สามารถที่จะทำเกษตรได้นะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะอีกฝั่งหนึ่งก็ติดถนนหินคลุก ก็ติดถนนประมาณ150 เมตรนะคะเดี๋ยวพี่ซาร่าจะลองขึ้นรูปโฉนดให้ดู ก็ที่แปลงนี้นะคะก็เป็นโฉนดครุฑแดงแดงปั๊ดเลย เห็นราคาถูกๆแบบนี้ไม่ใช่ว่าเราไม่มีเอกสารสิทธิ์หรือว่าเป็นทบ5นะคะ ก็เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จอแล้วพร้อมโอนมากๆนี่เลยบรรยากาศตอนนี้ก็จะเป็นที่โล่งๆแบบนี้นะคะ ก็สำหรับท่านไหน ที่เห็นพื้นที่แล้วนะคะอยากพัฒนา สำหรับนักพัฒนาที่ดินนะคะที่แปลงนี้เหมาะมากๆผู้จัดนะคะคนจัดสรรที่ดิน ที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะนะคะเพราะว่าหน้ากว้างติดถนนยาวเลยแล้วก็ติดลาดยางด้วย มีน้ำมีไฟพร้อมนะคะไม่ต้องต่อไม่ต้องขยายเขตแล้วค่ะถือว่าต้นทุนต่ำมากๆนะคะสำหรับที่ดินที่ติดลาดยางแล้วราคาไม่ถึง 200,000 ก็ถือว่าเป็นราคาส่งที่ถูกนะคะ ที่แปลงนี้ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะก็สามารถที่จะโทรติดต่อ พี่ซาร่าได้เลยเบอร์ 061-562-5497 นะคะ หรือสามารถติดต่อมาทางเพจพาดูที่ก็ได้นะคะ ก็คลิกเข้าไปที่เพจแล้วก็ส่งข้อความแคปภาพมาก็ได้นะคะว่าสนใจที่ดิน ดอนเจดีหรือว่าสนใจที่ดินใกล้ๆสระกระโจมนะคะ ก็เดี๋ยวพี่ซาร่าจะรีบตอบทันที หรือจะโทรมาก็ได้นะคะเบอร์ 061-562-5497 นะคะ ก็โทรมาได้เลยถ้าเกิดว่าจำเบอร์เจ้าของไม่ได้ทักมาทางพี่ซาร่าก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่ซาร่าจะประสานงานให้ เดี๋ยวจะประสานงานให้เรียบร้อยนะคะ ที่นี่นะคะเย็นมากเห็นไหมคะ บรรยากาศดีนะคะลมพัด ลมเย็นนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ท้ายที่ดิน ถ้าอยู่ตรง ลาดยางนะคะเสียงจะดังมากเพราะว่ามีรถผ่านไปผ่านมาตลอดนะคะ เราก็เลยมาแอบซุ่มถ่ายกัน แอบมาบินโดรนกันท้ายที่นะคะ ตอนนี้ก็มีเพื่อนบ้าน เลี้ยงวัวนี่เลย เพราะว่า หญ้าเยอะนะคะแต่จริงๆพื้นที่ตรงนี้ก็มีเคลียร์ริ่งไว้ให้แล้วบางส่วนนะคะพื้นที่ค่อนข้างที่จะเรียบ ก็ถ้ามาซื้อที่แปลงนี้นะคะก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะ ถ้าเกิดใครอยากได้ที่สูงๆก็ถมซะหน่อยนะคะ เพราะว่าที่ตรงนี้เนี่ยก็ต่ำจากถนนไม่เยอะ ถือว่าตอบโจทย์เลยสำหรับคนที่หาที่ติดลาดยางติดคอนกรีต อันนี้มือบิน
เยี่ยมครับ เยี่ยมครับ รุ่นนี้เยี่ยมมาก DJI
อันนี้
Mavic
ขายโดรนใช่ไหม
Air 10
รุ่นนี้ขายเท่าไหร่ 100,000
หาใน Google ก็หาไม่เจอเพราะมีที่พาดูที่ที่เดียวที่สั่งผลิต Mavic Air 10
โม้มาเนี่ยมีแอร์10ด้วย
อ้าวนี่นะเรื่องจริง
ไม่มีหรอก
ไปต่อคิว3 วัน 3 คืนเพื่อที่จะซื้อ iPhone 15 แต่เปลี่ยนใจซื้อ Mavic Air 10 Air 10 Air 10
โม้นะคะ Air 10 นี้ส่งอยู่100,000นะคะเขาจะไปซื้อเครื่องใหม่ 46,000
ซึ่งกล้องตัวนี้แพงกว่า iPhone เท่าไหร่นะ20 Pro Max ไอ้15 Pro Max นี่โถเด็กๆเขาใช้กัน ต้อง 20 Pro Max
โม ลูกมาแล้วลูกมาแล้ว
ดูโดรนฉันหน่อยดูโดรนฉันหน่อยดูโดรนฉันหน่อย
มาแล้วนะคะ
นี่
มาวิกกลับมาแล
อันนี้ Mavic Air 10
้ว ก็ตัวนี้ก็เป็น Mavic Air 2 นะคะ
เดี๋ยววิ่งไปหาไอ้นี้ให้งัวมันตื่นเต้นหน่อย
เขาจะแกล้งวัวนะคะ
ได้ไหมโอ้ลมอ่ะ
ลมแรงลมแรงที่เนี่ย เดี๋ยว เราจะไปเก็บภาพน้องวัวนะคะดูว่าน้องวัวจะรู้สึกยังไง วิ่งเลยนะคะ
รู้สึกตื่นเต้นมาก
น้องวัววิ่งเลย น้องวัวตื่นเต้นตื้นตันแล้วก็ไม่เคยเห็นโดรนของเรา ผู้ชายคนนี้แกล้งสัตว์นะคะ
มาแล้วกลับมาแล้ว แบตหมดเว้ย
กลับมาลูก
กลับมาแล้ว
ก็เดี๋ยวยังไงนะคะพี่สลับฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับที่ดินแปลงสวยๆ เพราะว่าที่แปลงนี้นะคะหาเพื่อแฟนคลับโดยเฉพาะเลย
ใช่
เพราะว่ามีแฟนคลับเรียกร้องมานะคะว่าอยากได้ที่ดินราคาถูกไม่เกิน 200,000 ต่อไร่นะคะ
ถูก
เราก็ได้หามาให้แล้ว
200,000 ทอน1 บาท ถ้าคุยกับเจ้าของแล้วเคมีตรงกัน
ไม่ถึง ลดไปอีก
ได้อีกหลายเปอร์เซ็นต์
พี่ซาร่าแนะนำทริคนะคะในการคุยเจ้าของที่ดินเป็นคนสนุกนะคะ ถ้าเกิดว่าคุยสนุกสนุกนะคะเดี๋ยวก็ลดค่ะเดี๋ยวเขาก็ใจอ่อน แล้วก็อย่าบอกนะคะอย่าบอกเจ้าของที่ดินว่าพี่ซาร่า แอบบอกแบบนี้ เป็นความลับของแก๊งเรานะ ถ้าใครบอกเนี่ยออกจากแก๊งเราไปเลย มาแล้วตอนนี้ มาวิกมาแล้วนะคะ เขาจะรับโดรนด้วยมือเปล่าอีกแล้ว เดี๋ยวนี้รับด้วยมือเปล่าบ่อยนะ
ไม่มันพื้นมันสกปรกไม่เหมาะกับโดรน Mavic Air 10
ไม่ได้อวดใช่ไหม
ไม่อ้วน
ไม่ได้อวด
Air 10 Air 10
โอเคตอนนี้นะคะเราก็เก็บภาพมุมสูงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ซาร่าอาจจะต้องไปทำงานภาคพื้นดินต่อนะคะ ก็ไปถ่ายคลิปกันต่อ ตากล้องเธอพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมถ่ายฉันไหม
พร้อมครับ
ถ่ายยังไงก็ได้ให้ฉันสวยแล้วก็ดูดีที่สุด
ผมจะตีลังกาถ่ายครับ
<laughs> มันจะดีไหมจริงๆวันนี้พ็อปเราเยอะนะคะของเล่นเราเยอะมาก แต่ว่าเรา
เราเล่นหมดแล้วเราเล่นหมดแล้ว
เล่นหมดแล้ว
เล่นหมดแล้ว
<laughs> เราก็เลยไม่มีอะไรเล่นแล้วนะคะ อันนี้คือการเก็บกล้อง
เก็บไม้
เก็บไม้นะคะแต่เรากำลังจะไปถ่ายต่อ เราเก็บเพื่อที่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเลนส์ก่อนนะคะก็วิธีการถ่ายก็ไม่ได้ง่ายๆแบบที่ทุกคนคิดนะคะ เลนส์ที่เราใช้ถ่ายนะคะก็มี2ตัวก็มีเลนส์มุมแคบ แล้วก็เลนส์มุมกว้างนะคะ
เลนใกล้
มีเลนส์ใกล้มีเลนส์ไกล
เลนละลายหลังมี2เลน
เราก็จะมี2เลนส์เวลาถ่าย
ยังไม่มีเลนไกลเลน tele ยังไม่มี
สำหรับไมค์นะคะตอนนี้ทีมเราก็ใช้ DJI
โคโยตี้ เอาอย่างนี้ โคโยตี้ที่ดูอยู่เนี่ยผมล่อไหม
ไม่หล่อ
จีบได้ด้วยเลน200 tele จัดมา
ค่าตัวเขานะคะเลนส์200 tele ซึ่งเชื่อว่าไม่มีใครจ่าย แน่นอน โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ซาร่าขอตัวไปถ่ายคลิปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูกันจนจบ ถ้าเกิดว่าดูแล้วนะคะชอบหรือไม่ชอบก็คอมเมนต์มาได้นะคะหรือว่าพูดอะไรผิดไป ถ้าคนที่นี่ คนทะเลบกนะคะถ้าเกิดว่าคนทะเลบกดูอยู่ก็สามารถที่จะคอมเมนต์
ช่วยคอมเมนต์สถานที่ใกล้เคียง
มาบอกพี่ซาร่าได้นะคะเพราะพี่ซาร่าอาจจะไม่ใช่คนในพื้นที่นะคะก็ต้องขออภัยด้วยถ้าพูดผิดไปโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมติดตามในช่อง YouTube พาดูที่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจให้พี่ซาร่าด้วยนะคะจะกดไลค์กระทืบไลค์อะไรก็ได้นะคะหรือว่าจะกด Subscribe เพื่อที่จะไปเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันก็ได้จ้ะบ๊ายบายจ้ะ